ศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 10 นาฬิกา 23 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากร สุวรรณรัฐ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาต่างๆ จากสถาบันการอาชีวศึกษา 22 แห่ง เข้ารับปริญญาบัตรรวม 2,384 คน สถาบันการอาชีวศึกษาเป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีภารกิจหลักจัดการศึกษาด้วยระบบทวิภาคีคุณภาพสูง พัฒนาหลักสูตรปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทความว่า ปัจจุบันสังคมและโลกมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตามความก้าวหน้าของวิทยาการและเทคโนโลยีต่างๆ ทำให้การประกอบอาชีพการงานทุกอย่างเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปด้วย บัณฑิตทั้งหลายผู้กำลังจะออกไปประกอบวิชาชีพตามความถนัดและความสนใจของตน จึงควรจะได้เสริมสร้างความรู้ความสามารถ และทักษะความเชี่ยวชาญให้เพิ่มพูนขึ้นอยู่เสมอ ทางด้านวิชาการ เทคโนโลยี ความรู้รอบตัว และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม แต่ละคนจะได้สามารถประกอบอาชีพการงาน สร้างตัวสร้างฐานะ ให้มีความมั่นคงก้าวหน้า และเป็นกำลังสำคัญ ที่จะนำความรู้ความเชี่ยวชาญ ไปใช้ปฏิบัติพัฒนางานในด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ให้สำเร็จ